Brio จัดหนักจัดเต็มชุดแต่งคันนี้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วไม่เชื่อดู นี่แม็กใหม่ยางใหม่ไปเริ่มเลอะแล้วแหละมาค่ะคันนี้นะ Honda Brio นะคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท รถปี สองพันสิบสาม สีขาวหน้าสวยแบบนี้เลยให้ดูตั้งแต่กระจังหน้าทุกคน กระจังหน้าสวยๆเลยคันนี้เน่ๆให้ผ่อนแค่ ห้าพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิด ห้าพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้นนะหรือถ้าใครสะดวกตัดสดเอาไปเลยคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทจ้ะ ได้ Honda Brio เมตรปี สองพันสิบสาม คันสวยๆแบบนี้คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะ สวยไหมสวยมากแล้วดูตาไฟดิ ตาไฟกลมโตบ้องแบวนะคะ คันนี้นะผ่อนถูกผ่อนเบาผ่อนสบายนะเริ่มต้นที่ฟรีดาวด้วยคันนี้นะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวด้วยนะคะ ใครนะทำอาชีพพนักงานบริษัทนะคะหรือว่าทำอาชีพที่ต้องหาที่จอดรถแบบง่ายๆเข้าซอกเข้าซอยคันนี้ได้เลยคันนี้ได้เลยนะคะอ่ะมาที่ด้านข้างแม็กใหม่ยางใหม่อย่างที่เนเน่บอกนะแม็กใหม่ยางใหม่อย่างที่เนเน่บอกเลยใครชอบแม็กแต่งซิ่งคันนี้ได้เลยนะจ๊ะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วอยู่ที่ด้านข้างนะคะ สีสวยมากเลยมองมา เดินมานี่สูสีสวยมากเลยนะไม่มีรอยขนมงขนแมวอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันใครจองรถกับเนเน่วันนี้เอาไปเลยฟิล์มใหม่รอบคันนะคะสวยไหมสวยมากนะทุกคน ใครชอบนะใครชอบนะรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะ มาดูการตกแต่งด้านหลังของเขานะคะเป็นสีขาวตัดกับโครเมียมแบบนี้สีสวยมากทุกคน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยสองจุดนะจ๊ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยสองจุดย้ำอีกทีคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้นเริ่มต้นที่ฟรีดาวด้วยเริ่มต้นที่ฟรีดาวด้วยนะคะลูกค้าที่ชมอยู่อยู่ต่างจังหวัดนะทำง่ายๆสี่ขั้นตอนค่ะหนึ่งนะคะโอนจองมาสองนะคะส่งบัตรประชาชนมาเช็คเครดิตฟรีนะจ๊ะสามนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไปเช็คไฟแนนซ์นะคะไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านและสี่นะจ๊ะรอรับรถฟรีถึงหน้าบ้านได้เลยนะ เราส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่ไม่คิดค่าบริการเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวนะคะลูกค้าจ๋า ฟรีก็คือฟรีจริงๆอ่ะแล้วให้ดูที่ด้านใน คันนี้นะคะเป็นสีเบจสวยๆแบบนี้เลยเบาะเป็นเบาะผ้านะคะและคอนโซลหน้านะคะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาล สวยมากๆเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย power นะคันนี้นะพวงมาลัย power ดียังไงเวลาขับรถขับมันมากนะเพราะว่าโยกนิดก็ไปตามมือแล้วนะโยกปุ๊บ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 อย่างนี้เลยนะคะเป็นยังไงรอบข้างสวยนะคะภายในสวยเดี๋ยวเนเน่จะพาดูที่ห้องเครื่องค่ะมาตามมาดูที่ห้องเครื่องค่ะ อ้าวอยู่นี่ วึบวึบ นี่ให้ดูที่ห้องเครื่องเลยค่ะ ห้องเครื่องสวยมากๆนะ ย้ำอีกทีคันนี้เป็นเครื่องยนต์พันสองนะคะ ประหยัดน้ำมันคันเล็กๆนะจ๊ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ นี่คันนี้รถปี สองพันสิบสาม แต่รอยมาร์กจากโรงงานก็ยังมีอยู่นะ รอยมาร์กจากโรงงานยังมีอยู่นะคะ ย้ำนิดนึงว่ารถร้านเน่ๆนะ รถสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีไฟช็อตแน่นอน รับประกันเลย และเมื่อซื้อรถจากเราไปนะคะ ไม่ได้ทอดทิ้งแต่อย่างใด เพราะเรามีการรับประกันให้ และมีบริการหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มๆ ใครอยากได้นะคะ รีบโทรเข้ามาหาเน่ๆเลย อ้าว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  ใครอยากได้นะคะ รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ เบอร์โทรขึ้นให้ตรงนี้เลย เบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ อยากได้รีบโทรเข้ามา ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ผ่อนแค่ ห้าพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้น ไม่อยากพลาดรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนเน่ไว้เลยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนเน่ไว้เลยนะคะ และอย่าลืมนะ อย่าลืมโทรเข้ามาปรึกษาเคสกันได้เลย หรือโทรเข้ามาจองน้องคนนี้ได้เลย คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนึกถึงเนเน่จากสมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ